สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะที่เอาไว้ใช้ดูสถิตินะคะของนิสิต ของตัวเองที่สำเร็จการศึกษานะคะแล้วก็กำลังเข้ารับปริญญา ก็ ทางสำนักทะเบียนนะคะก็จะ gen นะคะอีเมลนะคะแล้วก็ password ให้นะคะก็ใช้อีเมลแล้วก็ password นะคะที่ทางสำนักทะเบียนกำหนดให้นะคะจากนั้นนะคะก็คลิก login นะคะ พอคลิก login นะคะก็จะมาที่หน้านี้ก็จะบอกว่า User ที่ได้ไปอะค่ะเป็นของส่วนงานไหนอย่างอันนี้นะคะเป็นของคณะสังคมสิ่งที่เราจะดูได้ต่อมานะคะก็คือในส่วนของนิสิตทั้งหมดนะคะนิสิตทั้งหมดก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะจะเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะสัญลักษณ์ที่เป็นสีเขียวเนี่ยค่ะก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่นิสิตอะค่ะเข้ามายืนยันตัวตนแล้วนะคะว่าจะเข้ารับปริญญานะคะส่วนสีแดงเนี่ยค่ะก็คือแล้วไม่มีวันที่นะคะก็คือเป็นนิสิตยังไม่ได้เข้ามายืนยันนะคะแต่ถ้าสีแดงนะคะแล้วก็มีวันที่นะคะกำกับนะคะก็คือเข้ามายืนยันตัวตนแล้วนะคะแล้วก็บอกว่าไม่รับปริญญานะคะเราสามารถเลือกดูข้อมูลได้นะคะก็เลือกที่ไอคอนนะคะสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกสถานะการเข้ารับนะคะก็สามารถดูนิสิตได้ การเลือกเข้ารับนะคะก็จะดูว่านิสิตของเราอะค่ะที่เข้ามายืนยันในระบบนี้แล้วนะคะมีจำนวน56ท่านนะคะ ดูต่อมานะคะก็คือไม่เข้ารับนะคะก็มีจำนวน5ท่านเห็นไหมคะที่ตุ้มบอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะในส่วนของไอคอนนะคะที่เป็นสีแดงและกากบาทแล้วก็มีการยืนยันนะคะเมื่อวันที่เท่าไหร่นะคะในการไม่เข้ารับนะคะก็จะมีตัวสีแดงนะคะแล้วก็มีวันที่เวลาบอกนะคะส่วนนิสิตกลุ่มที่รอการยืนยันนะคะก็คือนิสิตยังไม่เคยเข้ามาในระบบเลยนะคะเป็นนิสิตที่เราจะต้องติดตามนะคะก็เลือกนะคะเลือกตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกสถานะการเข้ารับนะคะเป็นว่ารอการยืนยันนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะก็มีทั้งหมด249รูปคนนะคะเราก็ถ้าสมมุติว่าเราจะดาวน์โหลดนะคะรายงานตัวนี้ออกไปนะคะก็ให้เลือกที่ไอคอนนี่นะคะนี่เลือกนะคะแล้วก็เลือกทั้งหมดนะคะเลือกทั้งหมดแล้วก็ต่อมานะคะก็คือ select action นะคะก็เลือก select action แล้วก็ดาวน์โหลด Excel นะคะแล้วก็กด play ค่ะกด play แล้วก็ run action นะคะเราก็จะได้ข้อมูลของนิสิตนะคะซึ่งเป็นไฟล์ Excel ออกมานะคะ เราก็จะได้ข้อมูลของนิสิตเป็นไฟล์ Excel ออกมาแล้วเราก็ไปตามนิสิตในการเข้ามายืนยันการลงทะเบียนต่อไปค่ะ